ตอนแรกดูหัวข้อข่าวก็ตกใจนะปุ๋ยหมักจากมนุษย์เนี่ย <laughs> เอาคนไปหมักเป็นปุ๋ย
ไม่เคยได้ยิน
<laughs> มันก็จะมีนะว่า แต่เราก็ทำมานานแล้ว ปุ๋ยหมักจากมนุษย์เนี่ย ก็คือมีทั้งแบบสุจริตและทุจริต โดยเฉพาะ ทุจริตก็คือจาก อาชญากรรมการฆ่าแล้วก็ปิดอำพรางคดีนะเอาไปหมักอะไรเงี้ยมันก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันนะแต่นั่นแบบทุจริต แต่ถ้าโดยสุจริตนะก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายแล้วเจตนาของผู้ทำเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์ จากร่างกายที่มันไร้ชีวิตแล้วเนี่ยให้เกิดประโยชน์ แทนที่จะเอาไป ฝังเฉยๆหรือเผาไปเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้นมันเป็นขั้นตอนนะ ถ้าเราเนี่ยใช้ร่างกายเราเนี่ยสุดท้ายบั้นปลายชีวิตตายแล้วเนี่ยอย่างเช่นถ้าร่างกายยังมีอวัยวะที่ดีอยู่ก็บริจาคร่างกายอวัยวะต่างๆเนี่ยที่เป็นประโยชน์คนอื่นหรือถ้าเป็นร่างที่ไม่เกิดประโยชน์แล้ว มันอวัยวะอะไรก็ใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็ด้วยเหตุอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะ ก็บริจาคร่างเป็นปุ๋ยอีกมันก็เกิดประโยชน์อีกเพิ่มขึ้นอีกนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการ บริหารชีวิตเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ ควรจะต้องเอาชีวิตที่มีเนี่ยมีอยู่เนี่ยใช้พลังงานใช้อะไร ให้เป็นปุ๋ย มาเป็นปุ๋ยนะหมายถึงว่ายังมีชีวิตอยู่นะเป็นปุ๋ยการกระทำก็ตามเป็นปุ๋ยบำรุงตัวเองให้เติบโตเป็น คนที่ดีหรือบำรุงส่วนรวม หรือว่าสังคมเนี่ยให้เกิดไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยพลังงานของเราที่ยังมีชีวิตอยู่การกระทำของเราให้มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่ ทำลายประโยชน์คนอื่นหรือว่าเสียหายต่อส่วนรวมเนี่ยต้องใช้พลังงานที่มีอยู่ในขณะที่มีชีวิตเนี่ยจนกระทั่งเมื่อตายแล้วก็ยังเป็นประโยชน์อีกเนี่ยแหละคือคนที่เกิดมาแล้วไม่เสียชาติเกิด
โอ้โหคมนะคะนั่น เป็นปุ๋ยในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะโอ้โหเป็นปุ๋ยรดจิตใจคนอื่นให้ชุ่มชื่นค่ะท่านกราบนมัสการ